สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษปริ้นนะครับจากเว็บนะครับใน Google Chrome ทำยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะ ต้องการนะครับที่จะพิมพ์ หน้าเว็บออกมานะครับ แล้วก็ ต้องการที่จะตั้งค่าหน้ากระดาษให้ได้ตามที่เราต้องการจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้นะครับถ้าใช้ Google Chrome นะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับตรงไข่ปลาตรงนี้นะครับ3จุดนะครับคลิกตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ Print นะครับ Print นะครับ พอเข้ามาหน้า Print นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะ ทำการโชว์ขึ้นมานะครับว่าหน้าปริ้นจะออกมาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับมันก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการสั่งปริ้นไปเครื่องไหนนะครับนะก็จะมีตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะพิมพ์ทั้งหมดมันก็จะมีตัว on ให้นะครับก็คือพิมพ์ทั้งหมด ตัวนี้ก็เลือกได้นะครับคลิกลงมานะครับก็จะมี Custom นะครับถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะพิมพ์หน้า 1 หน้า2เนี่ยนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับ Layout ก็คือการ ปริ้นแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพิมพ์แบบ หนึ่งนะครับ ถ้า Landscape ก็คือแบบแนวนอนนะครับก็ท่านก็ตั้งค่าหน้ากระดาษได้จากตรงนี้นะครับ Landscape นะครับก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ถ้า Portrait ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับก็ เป็นแนวตั้งนะครับ แต่หากอยากจะตั้ง เยอะกว่านี้นะครับก็ไปตรงที่ more setting ตัวนี้นะครับ more setting นะ มันก็จะมี paper size ก็คือขนาดกระดาษเข้ามาให้เลือกนะครับเลือกใส่นะครับนะเลือกใส่ นะ ว่าท่านต้องการจะพิมพ์ขนาดไหนนะครับ paper ต่อชีตก็คือ page per sheet ก็คือหน้าหนึ่งปริ้น กี่หน้านะครับแผ่นหนึ่งปริ้นกี่หน้านะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็น2เงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับมันก็จะทำการพรีวิวให้ดูทุกครั้งนะครับ หน้าหนึ่ง เป็น2นะ ก็ลองปรับดูนะครับเดี๋ยวผมลองเป็น landscape นะครับ มันก็จะเอา2หน้ามาใส่อันเดียวกันหน้าเดียวกันนะครับนะ สเกลก็คือการปรับขนาดนะครับนะท่านลองคลิกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น custom นะครับ ปกติมันก็จะตั้งหนึ่งหน้ากระดาษ ตามหน้าเว็บนะครับ ก็เลือกเป็น custom ตอนนี้ก็ปรับได้นะครับนะปรับได้ว่าต้องการที่จะให้สเกลมันเท่าไหร่นะครับนะ ถ้า สเกลเล็กลงนะครับนะมันก็จะ เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับนะ Header and Footer จะแสดงไหมนะครับนะถ้าให้มันแสดงนะครับ มันก็ลองติ๊กดูนะครับนะมันก็จะมีนะครับ Header ก็คือ ตัวข้างบนนะครับ มันก็จะมีตัวนี้เข้ามานะครับนะตัวนี้เข้ามา มองไม่ชัดผมปรับเป็น 100% ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยมันก็จะมี header เข้ามานะครับอยู่ตรงบนหัว ถ้าเราติ๊กออกนะครับนะ มันก็จะไม่มีนะครับนะ Background Graphic นะครับก็คือภาพพื้นหลังนะครับ หากเราต้องการที่จะใส่มานะครับ ก็ติ๊กตัวนี้ หากไม่ต้องการก็เอาออกนะครับ เสร็จแล้วท่านก็กด Save นะครับกด Save นะ มันก็จะทำการ พอเสร็จตัวนี้ท่านก็สามารถปริ้นได้เลยนะครับปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ผมเซฟเป็น PDF นะครับมันก็เลยมีปุ่มเซฟขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ถ้าท่านต้องการที่จะปริ้นนะครับ ก็เลือกเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็กดปริ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ ตั้งค่าหน้ากระดาษปริ้นนะครับ จากเว็บนะครับทำยังไงใน Google Chrome นะครับ มันก็จะมีปุ่ม Option ให้เลือกอยู่นะครับ ก็ลองไปปรับใช้งานดูนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ